รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อาดูรใดในโลกหล้าว่ายิ่งแล้ว อาดูรร่มโพธิ์แก้วสิ้นนี้ยิ่งกว่า อาดูรมิ่งขวัญเกล้าเหล่าประชา อาดูรพารวมใจส่งบรรทมเทิน ทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสิน ภูมิใจเสนอ โครงการประกวดชุมชนประชารัฐสีชมพูโดยธนาคารออมสินมีชุมชนเข้าร่วมประกวดแผนพัฒนาชุมชนอย่างเข้มข้นจากนับพันมาถึงรอบสิบชุมชนสุดท้ายรายการชุมชนประชารัฐสีชมพูจะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทั้งสิบชุมชนผ่านช่วงเวลาของรายการคุณจะรู้ว่าชุมชนไทยมีหัวใจแห่งการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดและธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนชุมชนสู่ความสำเร็จ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับรายการชุมชนประชารัฐสีชมพูรายการเรียลิตี้ประกวดชุมชนผ่านทางโทรทัศน์รายการแรกนะครับ ซึ่งรายการนี้นะครับจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นความแข็งแกร่งของชุมชนไทยทั่วทั้งประเทศและที่สำคัญ สิบ ชุมชนที่ผ่านเข้ารอบโครงการประกวดชุมชนประชารัฐสีชมพูโดยธนาคารออมสินจะได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวความแข็งแกร่งในแผนพัฒนาชุมชน ให้คุณผู้ชมได้ลุ้นได้เชียร์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับวันนี้ผมล่องเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและชมวิถีไทยที่งดงามแบบนี้ ดังนั้นพูดถึงวิถีไทยก็ต้องคิดถึงเรื่องของงานหัตถศิลป์ไทยที่งดงามด้วยนะครับ วันนี้รายการชุมชนประชารัฐสีชมพูเลยพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นชุมชนแห่งวิถีไทย ชุมชนแห่งผ้าไหมแพรวา และเป็นงานหัตถศิลป์ระดับโลกนะครับเขาจะมีแผนพัฒนาชุมชนที่แข็งแกร่งแค่ไหน วันนี้ห้ามพลาดในรายการชุมชนประชารัฐสีชมพูครับ
ชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านเข้าสู่รอบหนึ่งร้อยชุมชนและฝ่าด่านของคณะกรรมการเข้าสู่รอบการนำเสนอแผนพัฒนาชุมชนต่อหน้าคณะกรรมการและแผนการและแนวคิดการพัฒนาผ้าไหมแพรวาย้อมสีสู่นาโนเทคโนโลยีการสืบสานวัฒนธรรมมรดกอันทรงคุณค่าชนะใจคณะกรรมการทั้งห้าท่านและได้ตัดสินให้ชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นหนึ่งในสิบชุมชนประชารัฐสีชมพู ชุมชนประชารัฐสีชมพูส่งออมสินอาสาสาวจะโอสาวน้อยตาคมอาสาพาคุณผู้ชมไปบุกบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมแล้วลุยกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะจะอ๋อออมสินอาสาประจำภาคอีสานมาแล้วค่ะ การแสดงฟ้อนรำผู้ไทยค่ะ เป็นการแสดงพื้นบ้านของชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบของชุมชน ที่โดดเด่นในเรื่องของการอนุรักษ์คุณค่าวัฒนธรรมการทอผ้าโบราณ ซึ่งเขาสามารถถ่ายทอดอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นของชาวผู้ไทยนั่นเอง นั่นก็คือผ้าไหมแพรวาค่ะคุณผู้ชม และวันนี้เราจะได้ไปพบถึงความวิจิตรทรงคุณค่าของผ้าไหมแพรวาของชุมชน บ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนผู้ไทยบ้านโพนค่ะ
ให้มาบ้านโพนให้อยู่ดีมีแหงเด้อแปลว่าถ้ามาบ้านโพนขอมีความสุข
ช่วงหน้าเราจะได้เห็นความน่ารักของชาวชุมชนบ้านโพนห้ามพลาดช่วงหน้าจ้า
คุณยายคะเจ้าโออยากจะรู้ถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าไหมแพรวาเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ผ้าไหมแพรวาเนี่ยมันจะมีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยค่ะตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดนู่นแหละ
ค่ะ โอ้คุณยายยังไม่เกิดแสดงว่าหลายปีมากๆ
นั่นแหละยังไม่ได้เกิดอืมสองร้อยกว่าปีแล้วมั้ง
สองร้อยกว่าปีค่ะคุณผู้ชมนานมาก
ค่ะ ค่ะนานมากค่ะ
ค่ะ
ผ้าไหมแพรวาตั้งแต่ก่อนเขาทำกันแบบ ทำใช้ในหมู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำซื้อทำขายเหมือนทุกวันนี้
อืมค่ะ
ไม่ควรที่จะแต่งตัวแบบนี้เขาเฝ้ารับเสด็จค่ะ
อื
เอ่อ
ม
ใส่ผ้าไหมค่ะ
แบบนี้เลยที่คุณยายคำสอนใส่อยู่
ค่ะชุดนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ท่านก็เลยสนพระทัยมากท่านก็เลยเข้ามาถามเข้ามาถามกลุ่มบ้านโพน
ค่ะ
ว่าพวกคุณป้ามาจากไหน ก็บอกว่ามาจากบ้านโพนทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ ก็บอกว่าอันนี้เป็นเผ่าภูไทยค่ะอืมน่าแหละถึงได้แต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนท่านว่ามันสวยมาก
ค่ะ <laughs> อ่า
แล้ว สวยๆอย่างนี้ถ้าข้าพเจ้าอยากได้จะทำให้ได้ไหมท่านถาม ก็บอกว่าทำให้ได้เลยตอบเลย
โอ
ตื่นเช้ามาท่านก็เลยให้
้
ราชเลขานำเส้นไหมมาให้
ค่ะ
มาให้พวกชาวบ้านจับกลุ่มกันทอ ทอเสร็จแล้วไปถวายที่วังไกลกังวลเลยค่ะแล้วท่านก็เลยตรัสสั่งเลยว่าผ้านี้สวยอย่าให้สูญหายให้ทำต่อ ไม่ให้หยุด อยู่แค่นี้ให้ให้ทำไปเลยทำไปจน ชั่วลูกชั่วหลานไม่ให้สูญหายให้แบบ ไอ้นั้นของปู่ย่าตายายเราไว้ ไม่ให้สูญหายให้รักษาไว้ค่ะ ต่อมาท่านก็ให้ทุน มาเลี้ยงปลูกมาเลี้ยงไหม
อื
ค่ะเลี้ยงไหมขึ้นในหมู่บ้านจับกลุ่มกันแล้วที่แต่ก่อนไม่มีกลุ่มในหมู่บ้านค่ะ
ม ค่ะ
ก็เลยท่านก็เลยให้ตั้งกลุ่มขึ้น ก็เลยมีกลุ่มมาจนตลอดทุกวันนี้แล้วตั้งแต่ปีนั้นมาทำมาตลอดเลยจนถึงเท่าปีนี้เลยค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ก็คือสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของคุณยายอีกทีจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันตอนนี้เลย
ค่ะ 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 จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ
ค่ะ
เป็นครูภูมิปัญญาไทยเป็นครูศิลป์ของแผ่นดินไม่หวงวิชาค่ะ
อืมสืบต่อกันไปเรื่อยๆสำหรับเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ จะไม่ให้สูญหายค่ะเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวานี่คือผ้าไหมแพรวาคือเป็นสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวาเป็นของภูไทยค่ะแดงดำค่ะแบบนี้เลยค่ะถ้าถามหาผ้าไหมแพรวาถ้าเป็นสีแดงใช่เลยค่ะ
คือแบบนี้เลย นี่ ใช่เลย
ค่ะ
ชุมชนประชารัฐสีชมพูหนึ่งเดียวในภาคอีสาน ชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้ ภูมิปัญญาที่สะท้อนให้เห็นจากผืนผ้าแพรวา ความสวยงามประณีตวิจิตรบรรจง เป็นเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร จากความทุ่มเทแรงกายแรงใจความร่วมมือร่วมใจ ได้สร้างสรรค์แนวทางการพัฒนา แพรวาย้อมสีเคมี สู่วิถีธรรมชาติด้วยนาโนเทคโนโลยี ช่วงหน้าเราจะเปิดตำนานชุมชนที่สืบสานงานหัตถศิลป์บนผืนผ้าไหมแพรวา และภารกิจพิชิตแนวคิดสร้างสรรค์ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากชาวผู้ไทยบ้านโพน ช่วงหน้าห้ามพลาดจ้า ความรักความสามัคคีของชาวชุมชนที่ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมผ้าไหมแพรวา และวิถีอันทรงคุณค่าท้าให้เราไปเช็คอินกันที่ ชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนประชารัฐสีชมพูแห่งนี้ ทุกพื้นที่ในชุมชนเต็มไปด้วยกลิ่นไอแห่งวัฒนธรรมค่ะ ชาวชุมชนมีรอยยิ้มที่เปี่ยมสุขและก็อบอุ่น ถ่ายทอดความรักความสามัคคีของชาวชุมชน ผ่านไปสู่เส้นไหม ที่ถูกถักทอขึ้นจากความสุข และนี่คือที่มาของภารกิจพิชิตความเข้มแข็งของชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ค่ะ และภารกิจของชาวชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ส่งตรงมาจากพี่อนุวัฒน์เฟื่องทองแดง ผู้ประกาศข่าวคนเก่ง หนึ่งในคณะกรรมการที่ดูจะสนอกสนใจการพัฒนาของชาวชุมชนบ้านโพนแห่งนี้เป็นพิเศษค่ะ และภารกิจของชาวชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือ ให้ชาวชุมชนนำผ้ามาออกแบบให้เป็นชุด โดยไม่ผ่านการตัดเย็บและต้องออกแบบให้เหมาะสมกับโอกาสต่างๆอีกด้วย เอาละสิ งานนี้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเลย ท้าทายจริงๆค่ะ ชุมชนบ้านโพนสู้ๆ
ได้รับภารกิจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าชาวบ้านโพนจะสามารถแข่งขันทำภารกิจของเราสำเร็จหรือไม่นะคะ พร้อมไหมคะ กองเชียร์พร้อมไหมคะ คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะเจ้าเองก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
แหมเห็นพี่ๆชาวชุมชนเขาตั้งอกตั้งใจขนาดนี้ สังเกตจากสีหน้าก็รู้เลยค่ะว่า strong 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 มาก ส่วนทีมนี้มานิ่งๆ ไม่มีสีหน้า ไม่มีท่าทางกังวลใดๆ เออ ว่าแต่คะ ตกลงใครพันใครเป็นหุ่นกันแน่คะเนี่ย
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ สามสิบ วินาทีสุดท้ายเท่านั้นเอง
ดูพี่ๆเขาจะมั่นใจกันขนาดนี้ เออ ส่งเสียงบ้างก็ดีนะคะพี่คะ
เร็วค่ะ เร็วค่ะ เวลาจะหมดแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ชุดสุดท้ายนะคะ ตามภารกิจของเราค่ะ คุณผู้ชม เย้ ว่าแต่เอจะให้ผ่านดีไหมนะ เพราะว่าความสามารถของพี่ๆนะคะเจ้าโอคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันธรรมดาธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามีอีกหนึ่งภารกิจพิเศษมาท้าประลองพวกพี่ๆกัน นั่นก็คือ ต้องแต่งตัวให้เจ้าโอสวยไม่แพ้พี่ๆทั้งห้าคนในวันนี้เลยทำได้ไหมคะ ได้ ได้จริงหรือเปล่าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นในการแปลงโฉมเจ้าโอเริ่มเลยไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
อยู่ดีๆ งานนี้สาวจะโอออมสินอาสาของเราอยากจะให้คุณพี่คุณน้าคุณป้าและคุณอาโชว์การพันผ้าให้สวยบ้าง เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ไปชมกิจกรรมสานสัมพันธ์โดยธนาคารออมสินในช่วงออมสินอาสาค่ะ ออมสินอาสาพาคุณผู้ชมเดินทางมุ่งหน้าสู่ชุมชนบ้านเกาะจิก ชุมชนวิถีชาวประมง ที่นำพลังงานทดแทนแบบผสมผสานเพื่อการดำรงชีวิต ในแนวคิดการอนุรักษ์พลังงานจากธรรมชาติ และอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ในกิจกรรมสานสัมพันธ์ สิบ ชุมชนประชารัฐสีชมพู โดยธนาคารออมสิน กิจกรรมสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ชาวชุมชนบ้านเกาะจิกต้อนรับธนาคารออมสินในบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ชาวชุมชนมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาชุมชนอยู่ดีมีสุขประชารัฐสีชมพู บ้านเกาะจิกให้เป็นต้นแบบชุมชนเข้มแข็งกลางทะเล ที่ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วม และเดินหน้าพัฒนาไปสู่ความยั่งยืน โครงการประกวดชุมชนประชารัฐสีชมพูโดยธนาคารออมสินก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่จ้า กิจกรรมสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ เราได้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความร่วมมือ ร่วมใจ และสำนึกรักดูแลถิ่นอาศัย ผ่านกิจกรรมการทำสาหร่ายเทียม ซึ่งเป็นการช่วยดูแลทรัพยากรทางทะเล ที่ชาวชุมชนบ้านเกาะจิกนั้นหวงแหนค่ะ และวินัยการใช้พลังงานทดแทนอย่างพอเพียง ธนาคารออมสินภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนบ้านเกาะจิกได้เดินหน้าต่อไปค่ะ วันนี้ธนาคารออมสินและออมสินอาสาขอขอบคุณชาวชุมชนบ้านเกาะจิกจังหวัดจันทบุรี และคุณผู้ชมสามารถติดตามช่วงออมสินอาสาและภาพกิจกรรมทั้ง สิบ ชุมชนประชารัฐสีชมพู ย้อนหลังผ่านทาง Facebook และแฟนเพจชุมชนประชารัฐออมสินสีชมพู อยู่ดีๆอยากจะแต่งสวยขึ้นมาแหมสาวเจ้าโอของเราเนี่ยพี่ๆชาวชุมชนเขาก็ใจดีช่วยน้องแต่งองค์ทรงเครื่องผูกตรงนั้นมัดตรงนี้รวมด้วยช่วยกันดีไซน์สักขนาดนี้รับรองออกมาสวยเลิศแน่นอนค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมชุดของจ้าโอนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะพอสู้พี่ๆทั้งห้าคนได้ไหมเอ่ย และเห็นถึงความร่วมมือร่วมใจความสามัคคีของชาวชุมชนบ้านโพนขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นภารกิจนี้ ผ่านค่ะ เย้ ตอนนี้เจ้าโอสงสัยมากว่าป้าศรีกำลังทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลังไหมหรือว่าเกลียวเส้นไหมควบเข้าด้วยกันค่ะ
อืม
เพื่อให้เส้นไหมแน่นแล้วก็พร้อมที่จะนำไปทอผ้าไหมแพรวาย้อมสีธรรมชาติ
แล้วที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นี่คือเรียบร้อยหรือยังคะ
อันนี้เราเพิ่งผ่านการฟอกสีมา
ค่ะ
เราจะนำไปย้อมสีธรรมชาติก่อน แล้วเอาไปผ่านขบวนการนาโนก่อน
อ่ะ ค่ะ
คำว่านาโนเทคโนโลยีก็คือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ เขาจะเอาน้ำยามาเพื่อให้เราได้แช่
ค่ะ
เส้นไหม กระบวนการนาโนในในในตอนที่เราทำจะประกอบไปด้วยน้ำยาที่ทำให้นุ่ม เวลาเราแช่เวลาเรานำไปทอจะนุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ขบวนการทำกลิ่นหอมยกตัวอย่างเช่นกลิ่นกุหลาบกลิ่นมะลิ หรือว่ากลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นยูคาลิปตัส
คือเราสามารถทำให้กลิ่นมันไปอยู่ในตัวไหมของเราได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ
ได้ด้วยค่ะ
้
ผ่านการย้อมผ่านการแช่น้ำยานาโนแล้วเราถึงเอาไปกับผ่านกระบวนการทอเพื่อให้เกิดเป็นผ้าไหมแพรวานาโนค่ะ
อืม
การย้อมผ้าไหมแพรวาแบบดั้งเดิม ถูกต่อยอดสู่การย้อมผ้าไหมในวิถีธรรมชาติด้วยนาโนเทคโนโลยี การพัฒนานี้เกิดจากการมีส่วนร่วม ร่วมกันคิด ร่วมกันลงมือปฏิบัติ ลองผิด ลองถูกกระบวนการเรียนรู้ สู่นวัตกรรมที่เพิ่มมูลค่า สามารถสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ไปสู่ชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ธนาคารออมสินจึงเล็งเห็นคุณค่า ร่วมสนับสนุนเพื่อสร้างชุมชน และนำชุมชนบ้านโพนไปสู่ความยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ชมครับด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงมีพระราชดำริให้เกิดการพัฒนาการทอผ้าไหมแพรวาขึ้นและมีการสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านจากชาวผู้ไทยนะครับทำให้ผ้าไหมแพรวาของชาวบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้เกิดความงดงามเกิดความวิจิตรและกลายเป็นหัตถศิลป์ไทยที่มีค่าอย่างยิ่งนะครับรวมถึงแผนพัฒนาชุมชนของเขาก็นำไปสู่ความแข็งแกร่งในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปด้วยนะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับชุมชนบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนที่ผ่านเข้ารอบ สิบ ชุมชนสุดท้ายของโครงการประกวดชุมชนประชารัฐสีชมพูโดยธนาคารออมสินไปแล้วนะครับส่วนรายการของเราในวันอังคารหน้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในสิบชุมชนไหนที่ผ่านเข้ารอบโครงการประกวดชุมชนประชารัฐสีชมพูบ้างนะครับต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะครับทุกวันอังคารเวลาดีๆแบบนี้ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทุกชุมชนไทยแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
เดินทางสู่ชุมชนแห่งการคิดค้นนำภูมิปัญญาดั้งเดิมเสริมคุณค่าจากพืชสมุนไพร ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรน่าใช้ได้คุณภาพ สู่ตลาดสร้างฐานเศรษฐกิจชุมชนมั่นคง ในชุมชนประชารัฐสีชมพูอังคารหน้าไปขึ้นเหนือกันจ้า
เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีของกระบวนการพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง สามารถเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่น ๆ ในประเทศไทย ได้เรียนรู้ร่วมกันคิด และร่วมกันช่วยสร้างประเทศไทยให้ก้าวหน้า พัฒนาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนในอนาคตครับ